เชื่อไหมครับว่าคอมเมนต์นะฮะมากันแบบสนั่นโซเชียลเลยนะครับเพราะว่าอยากเห็นนะฮะแม่ลูกคู่นี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งและพูดไทยเก่งขึ้นยังครับผมตอนนี้
อ่า ฉันเชื่อเจ้าฮู้ค่ะ
ไม่ใช่ฉันถามกับเธอว่าพูดภาษาไทยพูดได้เก่งขึ้นแล้วหรือยังครับ
อ๋อ อืม ฉันรู้ส้มตำ
เอ้ย
เฮ้ย
รู้แล้วนะฮะ
รู้
ถ้างั้นเขาสอนเราได้แล้ว
แสดงว่าเคยตำส้มตำมาก่อนอย่างกับอันนี้
อันนี
เรียก้ว่า
อ่าปะปะ
หืม
ปะปะ
ป๊อปป๊อ
อ่า
เรียกว่าสากกระเบือ
เรียกว่าสับปะเกอสับปะเกอ
เออ
ใช่ไหม
วัดโมทำ
สักกะเบอ
เออสากกระบอ
ดี
นะฮะโอเควันนี้นะฮะ
อืม
ตู้หู้มาสอนเมียผมตำส้มตำเดี๋ยวคุณตู้หู้
อืม
แนะนำวัตถุดิบทั้งหมดเลยถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
หาจะนะ อันนี้ถั่วที่ยาวๆเรียกว่า
ถั่วฟักแก้ว
ไม่ถั่วยาวๆเรียกว่าถั่ว
ถั่ว
ภาษาไทยช้างช้างเจ้าสมอ
ใหญ่
ใหญ่是大
อ๋อสอง
สูง是高
อ่ะไม่รู้อ่ะ
ยาว
อ่ะยาวฟัก
ก็เลย
ถั่วฟักยาว
ไม่เอาฟัก
ถั่วยาว
ถั่วฟักยาวน้ำตามปีก
อ่ะน้ำตำปีน้ำดำปีน้ำ
เดี๋ยวก่อน
ฮะน้ำดำปิ
ดำปี ใช่น้ำดำปี
อ๋อโอเคโอเคโอเค
น้ำดำปีใช่กุ้ง
กุ้งอะไรคะ
ไม่รู้
จะตำกี่โมงเนี่ย
แห้งแห้ง
ไม่รู้ อ่ะแห้งกุ้งแห้งกุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
ครั้งสุดท้ายก็ต้องมาด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด
ติดใจอะไรนักหนาเนี่ย
รอตั้งนานน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยฮะอันนี้กะกะ
กับกับ
กะกะ
กะเพรากะเพรา
กะเพราเออเก่งมากกระเทียม
กระเทียม
อ่ะกระเทียม
พระเอกวันนี้
อ่ามันล่ามันล่าโกมันล่าโกใช่
เออ มะละโก
วันนี้ได้กินแล้วมาแล้วก็
มะละโก
อันนี้ฉานฉาน
คืออะไรฮะ
ถ้วยถ้วยฉาน
เออ อืมครก
คล
ครก
คลคล
เก่งเก่งมากครก
โอเคเริ่มเลยครับ
เราตำเป็นใช่ไหมครับ
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเค
อันนี้กระเทียมอันนี้ถั่วถั่วฟักแก้วถั่วฟักแก้วอันนี้อ๋อน้ำน้ำตาลปี๊บใช่ถั่ว
เยอะไปไหมอ่ะเค็มอ่ะไม่อยากเข้าโรงพยาบาลอุ้ย
อ่ะอันนี้
ไอ้ไม่กินละเยอะไปอ่ะ
แม่ลูกทะเลาะกันแล้วนะฮะตอนนี้
ว้าวจานเนื้อ
ทำไมส้มตำอยู่แห้งมากเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
ดูแล้วไม่ใช่เอามาแห้งไปอ่ะอ๋อ
อร่อย อ๋อ
อันนี้ไม่น่าดูแล้วมันทำไมมันไม่มีสี
อ่ะ น้ำน้ำ น้ำปลาเสือไม่ใช่เสือไหม
ซื้อค่ะ
อ่ะเสือนะเสือโอโอเคไหม
เราไม่ผลิต
อ่ะโอโอเคไหม
พอแล้วมันมันเค็ม
อ่ะพี่ค่ะชิน
ชิมหน่อยโอเคได้
ใช่ ชิน
ให้ป้อนไหมให้ตัวผู้ป้อนจะได้อร่อย
อร่อยฮะ
อืมโอเค
ฮะ
อ่ะป้อนป้อนจริงป้อน
โอเค เฮ้ย ดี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 เก่งเก่งเก่งครั้งหน้าจะกลับมาอีกไหมครับ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วอะไร
ไม่เอาแล้วบ้านนี้ปวดหัว
บ้านนี้ปวดหัว
ใช่
ฉันต้องพูด
ใช่วัน
ไม่ไม่
วันนี้ปวดหัว
ฉันต้องพูด
ใช่
โอ้สุดยอดเลยฮะเนี่ยตำส้มตำแค่จานเดียวนะฮะวัตถุดิบนี้หมดไปกันเยอะเลยเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไอเนี่ยจะพาอยู่ไปที่โลตัสนะไปซื้อของแบบว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยดีกว่าโอเคไป มาถึงโลตัสกันแล้วไป วิ่งเร็วเหลือเกิน แต่ก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้งกันนะครับเมียจ๋าเห็นไหมครับนี่ ต้องบอกเลยนะว่าเราเนี่ยมาถูกจังหวะเลยนะเพราะว่าโลแบ็กนะครับผนึกกำลังแบรนด์ดังครั้งใหม่ลดหนักสินค้าจำเป็นกว่าแปดร้อยห้าสิบรายการกันเลยนะครับไม่รอช้าพวกเราไป ไป
โอ้โหป๊าป๊าถูกมากเลยค่ะ ขนมปังโฮลวีต
อืมได้แล้วไป สายประหยัดอย่างเราห้ามพลาดเพราะโลแบ็กเขาลดหนักประหยัดจริงยกขบวนสินค้าแบรนด์ดังคุณภาพดีมากกว่าแปดร้อยห้าสิบรายการทั้งของกินของใช้มาให้เลือกช็อปกันอย่างจุใจกันไปเลยนะครับ อ่ะจัดการเลยค่ะลูกขา โอเค
โอ้โหป๊าป๊าซื้อของตั้งเยอะตั้งแยะแต่ว่าจ่ายแค่นิดเดียวเอง
แน่นอนอยู่แล้วค่ะลูกค้าเพราะว่าที่โลตัสนี่นะฮะเขาตอกย้ำกันเลยนะครับว่าโลแบ็กคือตัวจริงในเรื่องของความคุ้มนะครับที่มีสินค้าแบรนด์ดังกว่าแปดร้อยห้าสิบรายการกันเลยนะครับช่วยคนไทยให้ประหยัดได้จริงๆเลยนะครับโลแบ็กลดหนักประหยัดจริง
โลแบ็กลดหนักประหยัดจริง
เพราะว่าเราคือ
บริบูรณ์ family
Boriboon Family บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย